โอ้ครับอันนี้ได้เครื่องมือหมุน เครื่องมือหมุนก็ คือรถอีแตนน่ะมันจะมีไดสตาร์ทอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ครั้นี้ผมบางลูกค้าบางท่านเขาไม่ได้เอาไดสตาร์ทก็คือไม่ได้เอาระบบไฟนั่นเอง ผมก็มีตัวเลือกตัวนี้ก็คือเป็นตัวสตาร์ทไฟฟ้านะครับ ผมซื้อมาจากค่ายของพี่อาทิตย์เพ็งกิจนะครับในเพจ ก็จะมี ประกอบง่ายครับผมรุ่นหลังๆก็จะทำเป็นธงชาติไทยละอันนี้รุ่นแรกมั้งจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะมีหม้อแบตหม้อแบตแถมมาให้ แล้วก็มีระบบกด การสตาร์ทก็ง่ายครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ผมเดี๋ยวผมเอาลองก่อนนะ ชาร์จออก แล้วก็ยกวาล์ว โอ้ โอเค ก็คือใช้งานได้นะครับ หลายรอบอยู่
ใช้งานได้ แบตเยอะไหมมันใช้แบตใช่ไหม
แบตเยอะ แบตก็จะเป็นแบตชาร์จรถยนต์ ลองตั้งคันเร่ง
ก็คือถ้ามันหมดแล้วก็ไปชาร์จถูกไหม
ใช่ อันนี้เป็นทางเลือกครับ ก็คือว่าสำหรับลูกค้าบางท่านที่ ไม่ได้เอาระบบไฟครับ
เนี่ยเนี่ยเหมือนคันเนี้ยไม่มีระบบไฟ
อ่าเหมือนเหมือนคันนี้ไม่มีระบบไฟเราก็ใช้เครื่องตัวนี้ได้ นะครับ ราคาในเพจก็ของพี่เขาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้ค่ารีวิวนะครับ ก็คือ <laughs> เอามา test ระบบให้ดูเป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับ เผื่อเป็นทางเลือกของให้ลูกค้าก็คือของพี่อาทิตย์เพ็งกิจในเพจพิมพ์ในเฟซได้เลยนะครับ อ่านี่ก็
โอเคค่ะ
ง่ายง่ายทำให้ง่ายขึ้นในการหมุน โอเคครับ